เนาะ เอาสีนี้นะ
Biar akar tu.
ดูก่อนดูก่อนเลือกก่อนไหนดูซิ ไหนอะกะ อ๋อมันมีแบบเดียวนี้ใช่ไหมอะ
ใช่แล้วก็
Kamu kalau kawin itu.
ก็จะเอาสีไหน มันมีสีขาวนี่เห็นไหมสีขาวแล้วก็นี่ สีแดง แล้วก็สีเขียว
จะเอาสีไหนเออ
เอาสีอะไร เอาสีแดงนะ เอาสีแดงกะสีแดงนะสีแดง เลือกก่อนเลือกก่อนนะ เดี๋ยวเราเลือกก่อนเลือกก่อน เดี๋ยวอันก่อนจะเจาะอันเขาจะใส่ยาที่หูก่อน ให้มันเย็นๆนะ แล้วก็เขาทำกุ๊บนะ อย่าร้องนะโอเคไหม ก็นิดเดียวนั่นแหละเขาทำกึ๊บนิดเดียวเองแป๊บเดียวด้วยนะ นะโอเคไหมล่ะ โอเคไหม เจาะไหม ไม่ได้มันต้องเจาะที่Tak ada wak tiok doh. แล้วจะทำไหมอ่ะ Ada wak lagi.
Ada sebelah lagi. Ada sebelah lagi.
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ต้องมอง ไม่ต้องมอง
จะติ๊ก
เออจะติ๊กก่อนจะติ๊กก่อน
จะติ๊กก่อน
เออ แล้วจะใส่สวยๆแบบมามี แล้วจะใส่สวยๆเหมือนมามีทุกเวนั้น เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
Tak mau tengok ha.
นะดูก่อนดูก่อนดูก่อนดูดูนะเสร็จแล้วนะ ล่ายังโง่ ล่ายังโง่ เดี๋ยวเบี้ยวเดี๋ยวเบี้ยว เดี๋ยวเบี้ยวเดี๋ยวเบี้ยวแป๊บเดียวเองบิสมิลลาห์ เออเสร็จแล้ว เสร็จแล้วหาดูดูดูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตั้งใจนู่น ดินมาดูนี่มาดูหูกะบาชุดนี่ ดินมาดูแล้วมาดูหูกะบาชุดแล้ว สวยไหม อ่าฮะ อ่าฮะ เออ เออเสร็จแล้ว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 
นี่ใครนี่รู้จักเปล่า ฮะ เนี่ยลาสวยเลยนะดูใส่บางหู
แล้วนะ
ยาหน้าด้านหน้าด้านหลังด้วย
ค่ะค่ะ
Sudah
ดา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 ไปเสร็จแล้ว เล่นได้แล้ว
เล่นได้แล้ว
เออเสร็จแล้ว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 